อ่าเปลี่ยนชื่อฝ่าฝ่าทรงก่อนอันนี้คือว่าฝ่าของมวล
อยากตาย อืม
หมู่เว้าเอา
เอ่อสุมนท่าฝ่าทรงค่ะทรงดวงวิญญาณเชิญดวงวิญญาณคุณแม่มารับเอากองบุญค่ะคุณแม่คุณมารับเอากองบุญค่ะ
อืม อืม ตายอยู่พ่อ
ค่ะเชิญคุณแม่สุมนท่าค่ะ
โอ้แนะนำไว้
ค่ะ
อืม
พร้อมแล้วเนาะทางเจ้าภาพเฮาลูกเต้าเล่าล้านผ้าเขาผ้าน้ำ
ครับพักผ่อนไว้ อืม
เออเสื้อผ้าหน้าแพร เออของภาษาราชวังเฮาก็เตรียมไว้ให้คุณยายเฒ่าเฮาเบิ
เออเดี๋ยว
เปิดเบียร์แล้วไปกินแม่อังเปา
ดสุวันสุแนวแล้วที่นี่
อืม
เอาผู้ปากก็สิเช
เบียร์แล้วไปกิน พ่อใหญ่ท่องิใบแล้วไปใส่
ญดวงวิญญาณ สา
บ่เห็น
ธุค่ะแต่เทพยดา
อืม
เออ
แล้วดีดี
ค่ะ เออดวงเอเทพเจ้าเราเทพภาผู้ปากก็สิเชิญดวงวิญญาณเออย่าพออุปคุตเทวบุตรเทวดาเนาะผู้ปากดีขอเชิญดวงวิญญาณคุณแม่ผู้สีที่ให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลน้อมลูกเต่าเราหลานในวันนี้ ขอจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลน้อมลูกน้อมหลานขอจงเป็นสุขติสมความมุ่งหวังตั้งใจของลูกเต่าเราหลานเขากันเถิด
อ่ายับยับเข้ามาก็ได้
เมื่อนี้เจ้าภาพทาน ได้ทานทอดการกุศล หลานหน่อย หลานหน่อยลูก เป็นฮักเป็นฮัก
อืม กระเป๋า
นำพ้นบุญไปหาทรงผู้ตายออกไปแล้
ไปนอกกัน ใส่กระตาเนี่ยอยู่ใส่
ว
เอาใส่กระตานี่ล่ะพ่อไปฝากร้าน
ดวงที่ใจใส่ปันแก้วมณีโช อันสว่างจัดเตรียมของต่างๆบริการครบถ้วน สิมวนพร้อมสู่ประการเนาะแม่น้อ
กินข้าวสักกันนะนะ
อยากสนิทมิตรทุกบ้านไปส่งเราการกุศล อุทิศถึง คุณแม่พุทธที่ที่
ว่า
ผู้เราลาจากโลกเฮานั้นไปแล้ว
โอ้ยหลายงานแม่ก็คือกัน แล้วอีไปหอดว่างานละสี่
บ้านทางเหนือบ้านทางใต้บอกกันไปไม่เท่าทั่วจัดเข้าของเครื่องครัวจัดอาหารเรียบร้อยสิเตรียมต้อนรับประทา
ย่างสี่งานหมดเลยว่ะ แม่ก็ทาย เก่งเลยอ่างเปาอ่างเปา
น ทางเจ้าภาพนี่ก็ใจซื่นสู่สิเตรียมรับให้สมใจเนาะแม่เนาะ
ถ่ายรูปให้คุณครูเนี่ยล่ะ
บอกว่าเดี๋ยวเพิ่นถ่ายวิดีโออยู่
แม่คำพ้องพ่อบัวลง
เอานี่นะอ่างเปาอ่างเปา
ทางเจ้าภาพนี่ก็ใจซื่นสู่สิเตรียมรับให้สมใจมีอาหารหวานข้าวสู่ประการที่เตรียมไว้ ก่อนสิโฆษณาไป กาสิขอวอนเอิน ดวงวิญญาณผู้ลาวตายเจ้าไปน้องยังอยู่หัวหน้าเอ้ยกกไม่ ยาย เจ้าสิไปอยู่ใสได้ยินเสียงลูกเอินให้ไว้เปล่าเต้าสถานเด้อแม่เด้อ เอิ้นเด้อล่ะเด้อเอิ้นในใจเด้อ ให้เจ้าเฝ้าเต้าบ้านคงไว้ดอกไว้ว่ามารับเอาบุญพลาที่ส่งไปดอกหาเจ้า อันแม่นทางมันไก่แม่ทรงอาชนัย เพ็ญพยองทะยังลิว อันแม่นทางมันลามีไพ่สารให้เจ้าขี่มาเด้อ ที่แม่พุทธสีพี่ยังเอ้ยมาหอดให้ยาได้ต้นกอขาเด้อล่ะแม่ มาหอดนา ยาได้ต้นกอเขาอย่าไปเศร้ากันทางให้จิตใจชื่นดอกสมบานดวงวิญญาณเจ้าตกใสให้ไว้มาดอกไฟฟ้า ขึ้นกูตามลงกูข่าวสาวมาต้นบักม่วงมาลงปุ่มลงพวงสายลมวนพัดเจ้า เจ้ามาแล้วที่แม่เอ้ย มาหอดแล้วจังสี่ลูกขอเชิญเจ้าไปยังอยู่ปราสาทหลังสูงมีถึงไฟแสงสีละยักเขียวกันแดงพร้อม ได้ประดับประดาไว้ รอวิญญาณ ของคุณแม่ มีทั้งก่อและนางของของเครื่องสาวเวย มีทั้งสินดอกมีเยื่อ สาดอ่อนดอกหมอนลายเฮ็ดในสมใจคิดลูกทุกใจอยู่หลายมือ อาศัยน้อสิคือเจ้า พระมารดาได้ตุ้มตอม ดวงวิญญาณของแม่คันได้ยินลูกเอิ้นในไว้เป่าเต้าสถาน ให้แม่เป่าเต้าบ้านดอกคงไว้ไว้ว่า มารับเอาบุญพลาที่ส่งไปกันหาเจ้า ได้กินปลาได้กินข้าว ลูกขึ้นหอดอยู่บ่เศร้า ขึ้นน้ำเจ้าอยู่อำลำ ที่แม่พูดยำเอ้ยอยากให้มากินน้ำคำสองคำก็ได้ หรือคำเดียวก็ได้สิพ่อให้ลูกสวงใจ คิดเห็นเด้ คิดเห็นแก้วแก้มไทยได้เลี้ยงลูกพุทธีน้อน้อแม่น้อ คิดเห็นเด้คิดเห็นแก้วแก้มไทยได้เลี้ยงลูกพุทธาน้อแม่น้อ หาปูปลาอาหารกันสู่แนวเอามาก่อน ไปหาสาไปหาสอน ไปหาเก็บแมงกีซ้อนมากกว่าก่อนบัดลูกแก้ว หัวมันแสงหัวมันแก้วแม่เคยหมกไปเข้าให้ย้ำมือเศร้าดอกก่อนง่าย หาลังเพื่อของกินมันบ่มีหลายหอดบ่กินน้ำซ้ำหอดบ่กินจากคำเจ้าคือย่านลูกบ่อิ่มหอดบ่กินหอดบ่ซิมว่าแต่ลูกอิ่มท้องโตเจ้าบัดอิ่มใจ ยามลูกเจ็บป่วยไข้แม่บาดแล่นหายาหมอแม่น้อจักยาผลยานา ได้แล่นหากันเหนือใต้ ไก่ปันใดก็ไปได้ เด้อปันใดแม่กะแลน
อืม
ขอบคุณเด้อขอเด้อ
เออปัจจุบันแต่เฮาเฮา เออ ปัจจุบันเอาปัจจุบันนั่นนะ บ่บ่ว่าได้จบ
ไก่ปันใด
ใกล้แล้ว
ก็ไปได้
กำลังพร้อม
เด้อปันใดแม่กะแลน
อืม
ที่แม่พูดยำเอ้ยย่านตั้งแต่ลูกหลาของเจ้าบ่สวงเศร้า
อืม เอ อ
อาศัยโนสิคือเจ้าพระมารดาได้ทุ่มโต
ไปไปไป
ยำเขาหกจกเขาก่อน ถนอมเลี้ยงได้ไงมา บุญคุณพ่อแม่นี้ อ้ายจำลองเอ้ย บุญคุณพ่อแม่นี่กะห่างนักกว่าป่านักกว่าแผ่นพระสุธา หาแนวซาแนว เสียงสิสั่งเต็งบ่มีได้ พ่อแม่เอ้ยสั่งบ่มีมาขายให้ความเจ็บตายอันเท่าแก่ อายจำลองกะสิขายดอกหน้านี้ไปไทยถอนเจ้าไว้บ่มีให้อีแม่ตาย พุทธองค์เพิ่นผัดยังก้าวไว้ว่าเป็นโลกสมมุติเนาะแม่เนาะพุทธองค์เพิ่นผัดยังก้าวไว้ว่าเป็นโลกสมมุติโลกาเมืองมนุษย์ก็แม่นของจริงแท้ จริงละแม่คำนี้แต่มันแสนเต็มที่ ลูกนี้ก็ยัง ห่วง ขอประตูถือวงบ่เห็นมองดอกฟองแป้ว พานว่าเมียขวัญแก้วสังบ่ดีปานไทยมารดาผู้เป็นแม่เยี่ยมโน พานว่าพวกขวัญแก้วกะบ่ดีปานไทยบิดาผู้เป็นพ่อเยี่ยมโน เลี้ยงลูกมาพาลูกสร้างบ่มีอ่างดอกพาแห้ง มือนี่ฟ้าสว่างแจ้งเอ้ยเบิกบูรพาลูกได้ทำบุญหาส่งกุศลไปถึงเจ้า มารับเอาเสด็จจ้าผลพลาที่ได้ส่ง ที่แม่พูดเทียมเอ้ยเจ็ดจำนงดอกทรงให้ขอให้ได้ขันดังไม้ แม่ผู้ตายขอให้ได้รับส่วนการกุศลแม่ผู้ตายขอให้ได้รับส่วนการกุศลเด้อแม่เด้อให้มีโยนยานหอลวงเรื่องกันถึงฟ้า ขอให้เทวดาดาวไปนำเนียมทุกบาทยาง ไปชี้แนะแนวทางว่านาโลกดอกอยู่หัน ว่าสวรรค์ดอกอยู่นี่ กันทางที่
ลูก ว่ารับใจบ่ได้นะลูกเด้อ เออ
เจ้าจังไปสั่นละเด้ออี
กระเตยโศกกระเตยโศกมันบ่งามใน
แม่พูดสีพี
ใกล้แล้วใกล้
เฟซน่ะ
ทำใจ
แล้วใกล้
ไป
บ่ได้ทำใจ
แล้ว
นี่เด้อ
บ่ได้แล้วแล้ว
อดใจอดใจ
เด้อแม่เด้อ
เออ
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 นะ
หอปราสาทราชวังนะ
เอาอนุโมทนาบุญน้ำลูกหลาน
คนเอ้ย ที่สนิทนะลูก
สาธุบาท
บ่ได้มีปัญหา เออ
การเชิญดวงวิญญาณกับ
รับใจบ่ได้รับใจบ่
สัพพโส สาพาโลสาพาไทยอันพอเขียนเว้นหายแนวใดๆข้าไม่พา อันพอเขียนเว้นหายแนวใดๆให้เจ้าพา บัดนี้แก้วข้าลางสีแถมไทยกันทรงพ้น เจ้าจะได้เดือดร้อนนอนนั่งให้เป็นสุขเด้อพ่อเด้อเจ้าจะได้เดือดร้อนนอนนั่งให้เป็นสุขเด้อแม่เด้ออันตรายภัยทุกข์อย่าได้มีขันมาตอง ท่านเจ้านอนในห้องเงินทองไม่ไหลลังคันเจ้านั่งอยู่บ้านเงินล้านในลังมา บุญนำพานำอยู่บุญนำสู้กันนำสวย ให้อีพ่อนี่รวยรวยให้อีแม่นี่รวยรวย ได้ถือหวยลอตเตอรี่ มีเงินล้าน อยู่สำราญพุ่นละเด้อเด้อพ่อเด้อ โอ้ยผู้ใดสิที่ฟ้องให้ผู้ขาแน่ละน้อ เอามาเดียวที่ที่บ้านนาดีปล่อยบาทที่นี่มามา อายมา จังสี่ตัวความสันทันกะเอินคันวังซ้อนดอกต้นบุญ อันเป็นชาตินาพุนให้หมู่ความคือเทวาเทวดาเมืองบนให้หมู่คนขั้นเขายอม ให้มีเงินอยู่เต็มห้องให้มีทองอยู่ร้านค้า ปรารถนาสิ่งไหนให้เจ้าได้ดอกสิ่งนั้น คือคำคา ดอกว่าพรนั่นละนะโอ้
เป๋าอ่ะ
ยละนา ให้เป็นบุญเจ้าเพื่อ ประทานแล้ว จงเจริญนั่นละนะ โอ้
เอาทำบุญเขาบ่ต้องติดต่ออีหยังเอาอย่างเดียว
ผู้ใดเนาะสิมาอยู่ไกลๆกล้องผู้ขาเนาะ
กินข้าวข้าวข้าว เอาเอาห่อน้ำเลยค่ะ
เออ
เอาไปฝากลูกฝากหลาน
เอาอย่างเดียวเอาบุญอย่างเดียว
เออคันมานั่งอยู่นำกล้องจังซี่ก็
เอาอะไรอย่าง
ท่านโฆษก
ลั่นฆ้อง
เออเชิญบุญแล้วก็สิได้ลั่นฆ้องพร้อมเนาะแม่เนาะ
ลั่นฆ้องแหน่
ห้อง
เพิ่นว่าดวงวิญญาณพระ
ห้องมีไงเดี๋ยวสิลั่นให้ ห้องมีไงพ่อแน่
โอ้ยมานั่งประจำเลยนะยามพ่อสิปันบุญให้ดอกนะเดี๋ยวนี้
กินมุ่นท่าเนี่ยนะ
อะไรพอต้องไปบ่
นี่ล่ะเออพ่อใหญ่
เออบ่ยากดอกเดี๋ยว
เออ
สามครั้ง
เออ
เออน่ะ
เพิ่นว่าดวงวิญญาณหรือว่าเทวดาเจ้าเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิมาตามเสียงฆ้องเสียงกลองที่เฮาลั่นว่าซั่น เออลั่นฆ้องแต่ละครั้งแต่ละที่นั่นก็มีความหมายเพิ่นว่าเสียงนี้ก็จะเป็นเสียงสวรรค์ เฮ็ดให้ดวงวิญญาณหรือว่าเทวดาเพิ่นได้ยินรับรู้รับทราบเนาะแม่เนาะ
เก็บไป เก็บไปเด้อ มันยังม่วนเก็บไว้
วิญญาณเพิ่นก็สิมาตามเสียงฆ้องเสียงกลอง
หน่อยที่สุดเอาเก็บไว้มาตัวเก็บไว้เลย
ฉะนั้นก็จะฝากซื้อเสียงฆ้องเสียงกลองไว้เวลาเฮาเป็นบุญ อ่าต่อมานี่ก็ว่าพอคำพี่พันเถระนี่ก็หนึ่งร้อยบาท อ่าต่อมานี่ก็ว่า เออนายมานพจันทร์คุณนี่ก็สองร้อยบาท เออสาธุเด้อพ่อเด้อ คันเจ้าปรารถนาใดขอให้เจ้ามีได้ สมดังมโนนึกเด้อพ่อเด้อปรารถนาอย่างใด ให้สมดังกายใจหมายด้วยผลทานทั้งหลายไปทรงเลี้ยงฟังเสียงอยู่ ขอให้สู้เจ้าไปขึ้นสวรรค์พ้
นะคะ บุญน้ำใหญ่ๆพ่อใหญ่
นสันยองยอง ขึ้นสู่ป่าในอนาคตาได้ไปเกิดชาติไหน
เดี๋ยวเขียนชื่อก่อนเออเอาแบ่งก่อน
หรือไปเกิดอยู่ไกล
ร้อยแล้วบ่
เมืองพื้นมนุษย์
ทางไหน เออเดี๋ยวจะเขาล้างถ้วยล้างบ่วง
อ้าว
ผู้ใดเอาแว่นตากูออกมามึงไม่เห็นตะปอกมันม้วน
หรืออนาคตาได้ไปเกิดชาติไหนให้ได้พบด้วยแก้วใส่เรื่องกันมุงเมือง
โอ้ ไม่ได้ขึ้นบอก
อย่ามีความเครื่องแขนแสนพาให้สมคืนสิ่งใดเป็นโทษให้อย่ามาไกล
ไม่ใส่เสียงาม อะไร
ห่างนี้ ไปเป็นแหล่งของพระศรี อริยองค์เอก ให้ได้พบทานแท้ ขันภายหน้า ชาติมานี่ละเด้อ เด้อแม่เด้อ
รัดของให้เราเนี่ยนายรัดของให้ไม่เยี่ยมนเนี่ยตีของให้
อ่าอยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนเด้อพ่ออีแม่เฮาก็ได้เนาะแม่ใหญ่เฒ่าก็ให้มาเอาบุญนำเพิ่นเด้อแม่เด้อ เออมากินข้าวสังกะโยน้ำเพิ่นมากินข้าวสังกะท่านน้ำเพิ่นเสียงลูกหลานเป่าเอิ้นได้ยินแล้วให้เป่ามาเด้อแม่ใหญ่เฮาก็ได้เนาะ อ่าเอาต่อมานี่ก็ว่าเอาแม่กับว่าไป
ไปไม่กับวัดทะเลไป
เอาต่อมานี่ก็ว่า เออ กัลยาพิมพ์ดีว่าซั่นพร้อมครอบครัวเงินอีกหนึ่งร้อยบาทเนาะ อ่าต่อมานี่ก็ว่านางสาว เอ่อกนิกา โคตรประโคนบ่แม่เออบ้านดอนขี้เหล็กเนาะ เออจังซี่ล่ะผู้เขียนกับผู้อ่านก็สิอยู่ไกลกันบ่ได้เด้แม่
พอ
เออตาบ่บ่ปานใดตัว
โอ้พอ พอต้องไปเป็นผู้เขียนเด้อว่าเป็นเมียเด้อ
อืม เออคันอ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษเนาะแม่เนาะจังซี่ล่ะเสมียน อายุไกลกันบ่ได้ ต่อมานี่ก็ว่าเออแม่อ้วน แม่จันดา เออสิริชัยบ้านดอนขี้เหล็กเฮาเนาะเออใกล้ๆเฮานี่ล่ะเออ หนึ่งร้อยบาทว่าซั่น เออต่อมานี่ก็ว่าแม่สวง การจะโนสี
แม่แดงกาญจนุศรี
โอ้ ยพ่อใหญ่ต้องใบเจ้าก็จะแม่นเฮ็ดสิ แม่แดงการจะโนสีว่าซั่นเงินอีกหนึ่งร้อยบาท
แม่หนูคุณพ่อ สุรพลนะครับพงสุวรรณนะครับพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท คุณสิริพรปันเฟื่องนะครับ ปันเฟื่องพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณทองดำดีวัฒนาพงศ์ พร้อมครอบครัวสามร้อยบาทคุณสุภาพคำทองชัย พร้อมครอบครัว หนึ่งร้อยบาท คุณ
แม่เกิดบ้านวังข้างห้อง
แม่เจอนะครับบ้านวังกังหงนะครับพร้อมครอบครัวนี่ก็สองร้อยบาท
เออ
คุณแม่เชิดนะครับแม่เชิดเรื่องนะครับพร้อมครอบครัวสองร้อยบาทคุณสงกรานต์ หลวงศรีดานะครับพร้อมครอบครัว หนึ่งร้อยบาทนะครับคุณวาสนาโพสีพร้อมครอบครัว หนึ่งร้อยบาท คุณแม่เป็นจพร ศิริบทนะครับพร้อมครอบครัว สองร้อยบาทนะครับคุณ วิชัยนะครับวิชัยยีสุนหอม พร้อมครอบครัว หนึ่งร้อยบาทคุณสำลี พ้นเรื่องนะครับพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท คุณวิเชียนนะครับ พ้นเรื่องนะครับพร้อมครอบครัว